ไหล ม่วย บ่ได้หยุด เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ น้องฟ้าว่า ก็กลับมาใหม่ก็เหมือนเริ่มใหม่นะ แม่นบ่ ว้าย แม่นความยายไลได้ 52 ปีแล้วก็ที่นอนเฝ้ากันตั๊ว กำลังใจให้ทุกคนจ้า จ้า จ้า น้องหญิงฟ้า มีงานมีการก็ไปทำแล้วเด้อ ยายไลว่าจะจัก 2 ชั่วโมงนี่มื้อนี้ ยากบ่ เอา นอนเล่นก็บ่ได้มาหายายไลแล้ว ก็บ่ได้คุยแล้วเนาะ ก็เห็นแต่ป้อป้าอยู่นั่นเด้ นี่คุณสวรรค์ก็เอิ้นว่าเพิ่นสิแกงหรือเพิ่นว่าเพิ่นสิต้มก่อนจั่งแกงนะนะ ไม่ต้องต้มเด้อครูเด้อ ทำแกงคือเฮาแกงเห็ดธรรมดาเด้อค่ะคุณครูค่ะ ดอกงามๆ แม่นแหละแม่ แต่ ป.5 เพิ่นติ โอ้ย สุดยอด อายุ 25 พุ้น พุ้น พ่อใหญ่อ่องก็สวัสดีน้องสมศรี สวัสดีครับผม คุณยายก็ชิ่งตั้งกล้องไว้ คุณยาย จากก็เติมน้ำเปล่า แม่ว่าพอดีอยู่ นั่นล่ะ น้องออน ลาวไปนำซับ ลาวเป็นสัปเหร่อ เฉพาะลาวไปนำพระเนาะ มื้อน่ะเพิ่นเข้าไร่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมากับพระพะนะ โอ้ย ลงแล้ว ตัวอังกฤษอีกอ่านบ่เป็น คุณยายไลก็อาศัยจำโปรไฟล์น้องมอนนี่ล่ะ บ่จำก็แล้วไปตั๊ว ปลาไหลน้อยจ้ายายไล โอ้ยเนาะ น้อยก็สร้างดอกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองล่ะ ปลาไหลน้อยก็ได้กินแล้ว โอ้ย โอ้ น้องออนบ่ได้กินปลาไหลติ กินแต่น้องมอนผู้เดียวเท่านั้นแหละ ถ้าปลาไหลมีขนเนาะ โอ้ย ว้าย อยู่วัดติ เป็นสัปเหร่อติ แล้วก็คือผัดหมู ผัดหมู ผัดกะเพราหมู ผัดอันนั้นอันนี้อยู่ คือกินสะหมู บ่สงสารติ แล้ว ผิดแล้วครับ อ้าว 56 ปาดติ ยายไลเว้าผิด โอ้ย แต่ลิตนยังวะ ได้ทำอะไรยายกุ้ง
โครงไก่
บ่ หลานน้อยอย่าออกมาเล่นข้างนอกแล้วคุณครู หลานน้อย <laughs> เนาะน้องหญิงฟ้าเนาะ เนาะเพื่อนตาย ก็สิบ่ได้เงินเดือนนำเขาอยู่ติ6 ปีแล้วน้องอ่อนยายไล่ว่าเพิ่น40กว่าปีแหม แฟนผม53โอ้ นั่นนั่น หยอกอ้ายสวรรค์แล้วบาดนี่น้อง ก็สิ58แหละ ก็ยังสิจำได้อยู่ดอกบ่ทันได้ลืมปานนั้นดอกเห็นว่าเฒ่าก็ได้ <laughs> สิว่าเฒ่าอ่อนได้กินข้าวเด้อ ชายสองหญิงสองเจ้าโอ้ยคือได้การแท้วะ โอ้ชายสองหญิงเพิ่นปิดหมดเมื่อซี่เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นป.2แล้วเด้ล่ะ ให้เพื่อนจำปีผ่านแล้วเด้อเพื่อนจำปีแต่บ่ ปกติบ่เห็นเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เห็นในแม่น้องอ่อน เห็นปุ๊บอะไรก็เข้าปั๊บเลยตัว เออเพื่อได้ผู้บ่าวเนาะ เพิ่นว่าผู้สุดท้องน่ะลูกสาวหลานน่ะ ผู้เพิ่นได้ลูกน้อยน่ะ โอ้ยคันยายไรบ่อยากได้ลูกสาวก็สิได้สอง ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด บ่เชื่อว่า เอาดอกยายไลเอาอยู่แต่ปซี่ก็โพดโพ ไอ้ อีลาอยู่ตัวเนาะน้องอ่องเนาะ ไปหัวควันกันอยู่นั่นแหละ นั่นเด้เพิ่นหัวควันน้องอ่อนกับน้องหมอนอยู่เด้กันบาทนี่ตีกันนั่นเด้ <laughs> เนาะเนาะน้องหมอนเนาะ เออตีกันนั่นดิ เป็นอะไรเนาะน้องหญิงฟ้าไปถึงไหนแล้วเนาะ ไปไหนมาจ้าคุณยายไลไปต้มข้าว ไปเบิ่งไฟต้มข้าวให้ลูกสาว เขียวแล้วเราว่าติ โอ้ยเนาะเอาจนเบิดแห้งจังไฟเขียวให้ลูกนะลูกก็เฒ่าแล้วก็บ่มีลูกมีหลานตัว เออแล้วน้องหญิงฟ้า เออ ยายไรหยุด ช่วงนั้นมัน2-3มื้อแล้ว ว่าไปว่าไป <laughs> โอ้ย ก็ยังว่าพี่ก็ว่าน้องอ่องอยู่ที่เพิ่นพากันเว้าไปแล้วน้อง อ่อน คนที่ว่ารอตั้งค่านานคือคลิปยาวน้อย บอกให้เพิ่นลงเน้นคลิปยาวบ่ต้องเน้นคลิปสั้น นำหลังเว้าเป็นตาย้านเด้บัดนี้เอ้าอีหลีบ้านยายไลนั่น อีกผู้นึงยังเป็นสาว เพราะว่าโฆษณาจะมีหม่องลงเด้เพิ่นว่าเพิ่นที่เพิ่นผ่านเพิ่นที่เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นโทรมาหายายไลเมื่อวานเพิ่นบอก กำลังออกเยอะ เก็บขึ้นมากินกับหมกหน่อไม้เมื่อวานแม่หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ กำลังออกเยอะ เก็บขึ้นมากินกับหมกหน่อไม้เมื่อวานแม่หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ หมูก็กินเป็นบางมื้อ จ้ายายไลหันพะยังว่ากินอยู่ก็จะกินตี กินแต่ผักนั่น แต่ยายไลน่ะมักเอามาปิ้งตำป่นเด้อครูเด้อแกงคุณยายไลบ่ค่อยมัก โอ้ยถ้าไปเจอนี่ พูดซะ <laughs> น้องหมอเพิ่นก็ไปแต่รอเมื่อวานเพิ่นไปอ่างแม่ครูเพิ่นได้หลายๆ แต่เป็นปากกาครู เป็นปากกา เว้าคักเนาะ ผู้ใดผู้ชายอยู่เด้อ ก็บอกว่าเอาบ่ได้ก็ยังปิดหมดมืออาชีพนะทำไปเรื่อยๆพะนาน้องอ่องบอก กลัวน้องมอนจะเฒ่ายายไลจะจำได้บ่ล่ะ เดี๋ยวคันอยู่นำกันก็จำ คันบ่อยู่นำกันก็กำลังใจให้ทุกคนจ้าจ้าจ้าน้องหญิงฟ้ามีงานมีการก็ไปทำแล้วเด้อ ยายไลว่าจะจัก2 ชั่วโมงนี่มื้อนี้ น้องบ่อดดอก รอแป๊บน้องมอนเคยกินอยู่บ่น้องมอน ผักพายน้อยนี่แซ่บได้กับแกงหน่อไม้เนาะนี่เนาะน้องมอน กำลังออกเยอะ เก็บขึ้นมากินกับหมกหน่อไม้เมื่อวานแม่หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ ย้ำแต่คนบ่ผ่านเนาะน้องฟ้า เพิ่นเบิ่งดูมาฟังซอยยายไลเนี่ยนั่น มื้อนี่นั่นเว้าให้แต่ยายไลน้องมอนนั่น ซ้ำเด็ดยายไลเข้าเซ็กเบิ่งมันบ่ยังมีข้อความบอกยายไลเลยยังบ่ลบว่าสิลบยายไลเลยบ่ลบ เพราะว่ามีนอนเว้นพักผ่อนเด้อบ่ต้องไปหาหน่อไม้ดอกแต่ว่าคุณพี่จะหาหน่อไม้นี่ล่ะคอนเทนต์มื้อนี้จะไปหาหน่อไม้ไร่มาต้มให้ลูกสาวกิน หน่อไม้ไร่คุณยายไลปลูกไว้ คุณ ข้าวก็บ่งามดอกเพื่อนตายเอ้ย ต้นไม้ก็ล้มทับ <laughs> เอา ก็น้องหมอนนะย่านได้ไปยายไล่ก็เว้าว่าเพื่อ ว่ายายไล่อย่าเพิ่งไปลบนะ แต่ว่าเพิ่นบอกให้ยายไล่ให้เน้นแต่คลิปยาวนั่นแหละ เพราะว่าถ้าผ่านปุ๊บมันจะได้ตั้ง
แม่ส่องเบิ่งมันจ้ะ
เออ โอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ยายไล่ก็สิตั้งไว้นี่ล่ะ ตั้งกวนน้องอ่อนกับน้องหมอนนี่ล่ะ บ่ต้องได้เบิ่งหลานดอก เอ้า ประมาณ 40 กว่านี่ล่ะ ประมาณ 40 กว่า แล้วลูกสาวยายไล่เพิ่น เชิงกรานเพิ่นแคบ ถ้ามีอีกก็คือได้ผ่า ว่าเพิ่นเฒ่า ว่าเพิ่นว่าหัวดำไปก่อน <laughs> หัวดอนไปนำหลังว่าซั่น